บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูวิวรังสีมาสีเมฆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูวิวรังสีมาสีเมฆมีเรื่องประโยคปฏิเสธมาสอนนักเรียนค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนประโยคบอกเล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้เรามาทำความรู้จักกับประโยคปฏิเสธกันค่ะ ประโยคปฏิเสธคือ ประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับค่ะ เวลาที่เราไม่ยอมรับอะไร หรือเราไม่พอใจอะไร เรามักจะพูดว่าไม่ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธนะคะนักเรียนมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ เป็นคำกล่าวปฏิเสธค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ หนึ่ง เด็กๆไม่ควรรับขนมจากคนแปลกหน้า นักเรียนว่าประโยคข้อนี้ ใช่ประโยคปฏิเสธไหมคะ ใช่ แล้วค่ะ ประโยคนี้คือประโยคปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีคำว่าไม่ควรนั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ควรรับขนมจากคนแปลกหน้า เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ นักเรียนไม่ได้พูดเสียงดัง นักเรียนไม่ได้พูดเสียงดัง เป็นประโยคปฏิเสธไหมคะ เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เพราะว่ามีคำว่าไม่ได้นั่นเองค่ะ คุณครูวิวบอกจุดสังเกตไปแล้วว่าประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ข้อนี้มีคำว่าไม่ได้ ข้อนี้เป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สาม เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยว เห็นคุณป้าท่านนี้ไหมคะ เขาทำมือบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า มีคำว่าไม่ใช่แบบนี้ ข้อนี้คือประโยคปฏิเสธแน่นอนค่ะ เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยว มีใจความปฏิเสธว่าเขานั้นไม่ใช่ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวค่ะ ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สี่ เธอไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่ อ่า นักเรียนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันไหมคะ ถ้านักเรียนตอบว่าไม่ชอบกิน แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เพราะมีคำว่าไม่ชอบนั่นเอง ถ้านักเรียนเจอคำว่าไม่เมื่อไหร่ให้คิดไว้เลยว่าประโยคนั้นคือประโยคปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะนักเรียน ผมไม่ใช่คนร้าย อ่า มีคำว่าอะไรคะนักเรียนมีคำว่าอะไร มีคำว่าไม่ใช่ แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่คนร้ายค่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะนักเรียน สรุปประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ เป็นคำกล่าวปฏิเสธค่ะ เวลานักเรียนแต่งประโยคนะคะ ถ้านักเรียนต้องการแต่งประโยคปฏิเสธ ครูวิวขอให้นักเรียนนะคะนำเอาคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ชอบ ไม่รัก ขอแค่มีคำว่าไม่ลงไปค่ะนักเรียน ประโยคนั้นจะเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ มีใจความไม่ยอมรับเป็นคำกล่าวปฏิเสธนั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้เรื่องประโยคปฏิเสธก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ มีจุดสังเกตง่ายๆ คือมีคำว่าไม่นั่นเองค่ะนักเรียน ภาระงานวันนี้ไม่ยากค่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดหลักภาษานะคะ ภาระงานวิชาภาษาไทย แบบฝึกหัดที่ สิบเจ็ด เรื่องประโยคปฏิเสธค่ะ คำชี้แจง ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคปฏิเสธมา ห้า ประโยคค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อนักเรียนแต่งมา ห้า ประโยคเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ประโยคปฏิเสธให้นักเรียนแต่งดูต้องมีคำว่าไม่ลงไปในประโยคด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูวิวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้ากับประโยคอะไร เดี๋ยวเรารอติดตามกันชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย